คมRecap วันนี้ฮะไปเกาะติดวอลเลย์บอลกันสักหน่อยครับผมกับศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ครับที่ล่าสุดนั้นประเทศไทยนะฮะทีมนักตบลูกยางสาวไทยนั้นก็รั้งอันดับที่ 14 ของตารางครับสำหรับผลสรุปนะฮะทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยนะครับผ่านมา 3 สนามครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนั้นนะฮะก็ล่าสุดนะครับมีสรุปครับว่าอันดับของพวกเธอนั้นนะครับอยู่ในอันดับที่ 14 ครับซึ่งแน่นอนครับว่าไม่สามารถไปต่อได้ในรอบน็อกเอาท์ครับโดยหากโฟกัสไปที่นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเรานั้นนะครับชัชชุออนนั้นนะครับเป็นคนที่ทำคะแนนได้สูงสุดมากที่สุดในทีมครับโดยรายงานผลสรุปนะครับสำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่แข่งขันในครั้งนี้นะฮะทั้ง 3 สัปดาห์นะครับมีผลสรุปดังนี้ครับในสัปดาห์แรกนะฮะแพ้อิตาลี 2-3 เซตชนะแคนาดา 3-0 เซต แพ้โปแลนด์ 0-3 เซตชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซตในสัปดาห์ที่ 2 ครับแพ้เยอรมนี 1-3 เซต แพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 เซตแพ้เซอร์เบีย 2-3 เซตแพ้โครเอเชีย 0-3 เซตและในสัปดาห์ที่ 3 นะครับที่แข่งในบ้านเรานะฮะก็แพ้เนเธอร์แลนด์ 0-3 เซตครับแพ้ตุรกี 0-3 เซตแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซตและก็แพ้บราซิลครับ 0-3 เซตครับรวมทั้งหมดนั้นมี 8 คะแนนนะครับรั้งในอันดับที่ 14 ของตารางครับและก็ไม่สามารถเข้าไปแข่งในรอบน็อกเอาท์ได้ฮะเชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลหลายคนนะครับก็เข้าใจดีนะครับก็มาลุ้นกันใหม่นะครับในปีหน้านะฮะกับศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2024 ครับเป็นกำลังใจให้กับนักแข่งทุกคนฮะเรื่องไม่คมพี่ฝีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ